สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนก็ มาดามวันนอร์เวย์นะคะ นี่ก็วันก็กลับมา เป็นคนว่างงานแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นคนว่างงาน ก็จะแบบว่า ยังไงดี ก็จะแบบตอนนี้ก็จะมีเวลา ลงคลิป เอ๊ะ หรือไม่มีเวลายังไม่รู้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยววันจะเริ่มย้ายบ้านจริงๆเนี่ย ก็คืออีก ไม่ เดี๋ยวนะ ถ้าวันไม่นับสิ้นเดือนไม่นับอีก 4-5 วันเดือนนี้นะ ก็แค่อีก 16 วัน 16 วันนะคะ ที่วันจะต้องเคลียร์ของนู่นนี่นั่นนะคะ วันนี้ก็เก็บห้องนอนเริ่มจะเสร็จแล้ว ใดๆ วันอยาก แค่มาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะว่าตอนนี้ การลาออกในนอร์เวย์เนี่ยเราก็คือแจ้งเจ้านายล่วงหน้า 3 เดือนใช่ไหมคะ แล้วก็ รวมวันหยุดนู่นนี่นั่นอะไรแล้วแต่ที่อยู่ที่เราหักไปใน 3 เดือนนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ของวันก็สรุปก็คือ วันทำงานยังไม่เต็ม 3 เดือนในช่วงที่เราแจ้งเจ้านายก่อนนะคะ เพราะว่าของวันอะมันมีรวมวันหยุดด้วย 5 อาทิตย์ เท่ากับว่าวันทำงานอยู่แค่เดือนกว่า แล้วเราก็ ช่วงหลังเนี่ย ตอนนี้เริ่มจากเมื่อวานเริ่มจากวันนี้คือการที่วันเริ่มใช้วันหยุดของวันที่วัน เซิร์ฟเจ้านายไปเป็นวันหยุดสุดท้าย ในการเรายังเป็นพนักงานของที่ทำงานอยู่อะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็วันก็ยังไม่ได้เอกสารการผ่านงานใดๆ เพราะว่ามันอยู่ในเงื่อนไข ของการที่เรายังใช้วันหยุด ที่เราเซิร์ฟกับที่ทำงานอยู่นะคะ ก็สรุปวันจะต้องรอ 5 อาทิตย์ จนกว่าวันใช้ วันหยุดของวันหมด วันถึงจะต้องแจ้ง กับที่ทำงานนะคะ ว่าให้เขาส่งใบผ่านงานให้เรา แล้วก็ที่ทำงานที่นี่นะคะ ก็คือพอเราออกเนี่ย เราก็ต้องคืน กุญแจคืนบัตรคืน iPad ที่เราใช้ แล้วมีความแปลกใหม่ก็คือเราต้องคืนเสื้อพนักงานให้เขาด้วยนะคะว่าสรุปวันอันนี้ไม่ได้มีปัญหาค่ะวันก็คืนปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้มีปัญหาใดอะไรใด ๆนะคะ ก็ เดี๋ยว ทุกอย่างมันจะเริ่ม มีอะไรแปลกใหม่ก็คือ จนกว่าวันที่วันจะย้ายไปอยู่ทางเหนือจริงๆนะคะ ก็เดี๋ยววันย้ายไปอยู่ทางเหนือ ก็วันก็อาจจะอยู่ประมาณ 2 เดือน แล้วทีนี้เดี๋ยววันก็จะเดินทางกลับไทยนะคะ ทุกคนก็ตอนนี้บ้านก็จะแบบรกๆวุ่นวายนิดนึงนะคะ ทุกคนก็จะประมาณนี้ค่ะ ไม่ได้มีอะไรแบบว่า ตื่นเต้นอะไรนะคะ ก็ วันจะพูดอะไรวันจะพูดเราวันจะเล่าเรื่อง การเช่ารถนะคะ การเช่ารถที่นี่ที่เราจะเช่ารถไปพร้อมกับเราที่ขนของคุณสามีจ่ายไป ตีซะ30,000ก็30,000โครน30,000โครนก็ ตีซะ ประมาณเงิน100,000อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ไซส์ของรถประมาณไหนนู่นนี่นั่น เพราะว่าของวันเองวันจะมีตัวพ่วงไปด้วยนะคะ เราก็จะใส่ตัวพ่วงไปเรียบร้อยนู่นนี่นั่น ก็นี่แหละค่ะ เป็นกำลังใจให้ดิฉันด้วยนะคะ ก็คืออาจจะมีขนโซฟาไปด้วย ก็จะพยายามไม่ซื้ออะไรใหม่ มากเพิ่มมากขึ้นนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวไปลุ้นกันกับดิฉันค่ะว่าคุณสามีดิฉันจะซื้ออะไรเพิ่มไหมนะคะ เพราะว่า ตอนนี้เราอยากบอกคุณสามีว่าแบบไม่อยากซื้ออะไรเพิ่มนะคะ มีอะไรก็ใช้อันนั้นกันไปนะคะ เพราะว่าสุดท้ายแล้ว วันก็จะไม่ได้อยู่ที่บ้านนี้หลายเดือน ที่บ้านที่เราจะย้ายไปเนี่ยอีกหลายเดือน เพราะว่าวันเราจะไปรอบนี้เราจะไปไทย5เดือนนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวไปลุ้นกับวันนะคะ ว่าแบบภายใน5เดือนมันมีอะไรแบบ สนุกสนานบ้างนะคะ ทุกคนก็แบบว่าไปดูไปฟังประสบการณ์การย้ายบ้านแล้วก็แบบจากคนที่อยู่ทางใต้ที่แบบเมืองใหญ่ๆมีความสะดวกสบายอากาศดีนู่นนี่นั่น แล้วเราไปอยู่จริงๆเมืองเหนือ ซึ่งทุกคนก็แบบมีเป็นการขลาดกลัว ทุกคนจะกลัวมาก เพราะว่าทางเหนือมันหนาวจริงๆนะคะ ทุกคนมันหนาวมาก แล้วก็แดดมันน้อยจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็นะ มันเป็นถนนเส้นใหม่อีกหนึ่งเส้นนะคะที่ ให้เราก้าวเดินนะคะ ก็หวังว่าทุกอย่างมันจะแบบ smooth นะคะ เพราะว่าอย่างของวันเองวันก็ยังไม่ได้หางานใหม่อะไรนะคะ ก็ยังต้องไปไทย3เดือน เอ้ยไปไทย5เดือนกลับมาแล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันว่า วันจะไปหางานทำใหม่ที่ไหนหรืออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีอะไรสนุกสนุกมาเล่าให้ฟังอีกไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่ใดๆ คือตอนนี้วันบอกตรงๆว่าวันไม่ได้โฟกัสอยู่ที่เรื่องอะไรเลย วันโฟกัสอยู่ที่การย้ายบ้าน การขนของ การแพ็คของอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็จะพยายามไม่ลืมว่า เราแพ็คอะไร ลงไปอยู่ในกล่องไหน จะพยายามจำให้ได้ว่ามีของอะไรที่แบบเราจะต้องรีบใช้อะไรประมาณนี้ค่ะ เพราะว่ากับย้ายไปรอบนี้วันก็ยังไม่ได้ไปนอนใน ห้องที่เรา กำลังซ่อมแซมนะคะ เพราะว่ามันไม่มีพื้นที่ให้เรานอนนะคะ วันก็จะไปนอนอยู่ในรถพ่วง แต่สิ่งที่เราขอคุณสามีไปคือขอให้ห้องน้ำเสร็จแล้วกับห้องครัวเสร็จแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ อันนั้นไม่อย่างอื่นไม่มีปัญหา เพราะวันคิดว่าวันก็ยังไม่รื้ออะไรออกจากกล่องทั้งสิ้นนะคะ ในระหว่างทาง 2 เดือนที่เรายังรอที่เราจะกลับไทยนะคะทุกคน ก็หวังว่ามันจะมีอะไรสนุกสนุกแล้วใดๆวันหวังว่าอากาศมันจะดีอ่ะ คือถ้ามันพอมีแดด หรือถ้าอากาศมันดีมากๆ วันอยากไปเห็นแสงเหนือ วันหวังว่าไปรอบนี้วันจะได้ดูแสงเหนือจริงๆสักที เพราะช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เทศกาลการดูแสงเหนือจริงๆนะคะ ก็หวังว่ามันจะมีแสงเหนือ สวยๆให้เราดูนะคะ ทุกคนก็ ขอบคุณนะคะ ทุกคนขอบคุณที่ยังมาดูกันยังมาคอมเมนต์กันอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปวันจะมาเล่าเรื่อง ซื้อของงานวินเทจวันจะมาแชร์ไอเดีย ว่าการ F ตรงจากร้านกับการ F จากร้านแม่ค้าที่เขาเอามาปล่อยเนี่ย อันไหน มันเป็นยังไง เพราะว่าวันอยากเล่าประสบการณ์ส่วนตัวจริงๆให้ทุกคนฟังนะคะ เพื่อเอาไปให้ทุกคนได้ไอเดีย ว่าเอ้ย ควรจะทำแบบไหนถึงจะดีอะไรประมาณนี้ค่ะ เพราะใดๆแล้ววันอยากให้ทุกคน ฟังประสบการณ์จากวันว่า เอ้ย นู่นนี่นั่น แล้ววันก็อยากจะบอกว่ามันไม่ได้มีใครผิดใครถูกนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวไว้วันจะมาเล่าอีกคลิปหนึ่งนะคะว่าเฮ้ยประสบการณ์การไป F ตรง กับการ F กับแม่ค้าที่เขาไป F ตรงมาแล้วเขาก็เอามาปล่อยเหมือนประมาณว่าเขาใส่ครั้งเดียวแล้วเขาก็ปล่อยให้เราใส่หรืออะไรประมาณนี้ค่ะมันมีอะไรหลากหลายแล้วก็มันก็มีเรื่องตลกตลกสนุกสนุกที่แบบว่าเฮ้ยเสื้อเรา F มาแล้วแบบมีน้องอยากได้ต่อแล้วก็มีคนซื้อต่อไปแล้วปรากฏว่า ความมันเป็นวินเทจนะคะทุกคนเสื้อผ้ามันจะมีรอยคือผ้ามันจะมีรอยอยู่แล้วมันจะเป็นเพราะว่ามันจะต้องแกะตรงนู้นตรงนี้มาให้เราอะไรประมาณนี้ค่ะมันยังมีแบบหลายสิ่งหลายอย่างอะไรประมาณนี้แล้วบางคนที่เขาไม่ได้เข้าใจงานวินเทจจริงๆมันก็จะแบบนิดนึงแบบเสื้อผ้าเป็นรอยอะไรประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวไว้ว่าวันมาเล่าให้ฟังนะคะก็ยังไงอยากบอกว่าขอบคุณนะคะขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันมาตลอดวันจะพยายาม ทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะคะ อาจจะแบบมีไร้สาระบ้างมีอะไรบ้างแต่ก็เป็นประสบการณ์ส่วนตัวก็คืออยากแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวให้ รุ่นน้องๆหรือ ใครหลายๆคนที่ได้ผ่านเข้ามาฟังเพื่อแบบเอาไปเก็บเป็นประสบการณ์แล้วก็มันมีทั้งเรื่องดีเรื่องไม่ดีอะไรประมาณนี้ค่ะเรื่องไม่ดีก็ เหมือนประมาณว่าฟังไว้แล้วก็อย่าทำตามเรื่องดีก็เฮ้ยเรื่องนี้มันโอเคอะไรอย่างเงี้ยน่าทำตามอะไรประมาณนี้ค่ะก็ยังไงอยากบอกว่าขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะมาดามวันนอร์เวย์ค่ะวันจะพากินพาเที่ยวพาดูธรรมชาติจะพยายามปรับปรุงคลิปให้ดีต่อไปเรื่อยๆนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย